สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดTrader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรา สวัสดีจากเมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้ วันจันทร์แสนสุขนะคะ ตื่นขึ้นมามีความสุข ตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 กับมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์ที่เราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ ขอให้เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวที่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีความรู้ที่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับอาชีพการเป็นเทรดเดอร์ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับตลาด Forex เราก็สามารถนะคะที่จะฝึกฝนเนาะในอาชีพการเป็นเทรดเดอร์ และก็สามารถทำกำไรได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกใบนี้นะคะ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ขอให้มีความรู้เรื่อง Mindset Technical แล้วก็ความรู้เรื่องนะคะ Management การบริหารจัดการนะคะ การสร้างความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในชีวิตของเราหรืออาชีพของเรา เราก็สามารถเนาะเป็นผู้สำเร็จในอาชีพเทรดเดอร์ ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เด็กก็สามารถเทรดได้เนาะแต่ต้องอยู่ในนะคะการดูแลของผู้ปกครองนะคะ สามารถฝึกได้เพื่อเขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ จะได้รู้จักวิธีหาเงินเสกเงินในอากาศจะได้มีชีวิตนะคะ ที่ไม่ต้องทำงานหนักนะคะ แต่ต้องใช้ความรู้เนาะในการเทรดในอาชีพนี้ค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ สิบห้า เดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการพยากรณ์ทิศทางการเคลื่อนที่หรือการเดินทางของกราฟในตลาด Forex กราฟทองคำ กราฟหุ้นนะคะ ทุกกราฟตามหน้ากระดานเทรดจาก เอ็ม ที ไฟว์ ของครูแอนนี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งมีทั้งเนาะคู่ อ่า เรียกว่า ซี เอฟ ดี นะคะ เกี่ยวกับหุ้นทองคำเนาะ แล้วก็กราฟนะคะ กราฟอะไรเอ่ย กราฟอะไรเอ่ยนะคะ <laughs> กราฟ Forex นั่นเองนะคะ Forex ก็คือเนาะการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะคะ ที่ต้อง อ่า เรียกว่านะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศทั่วโลกเลยมาอยู่ใน กราฟ Forex นั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เนาะ เออ นะคะ ตลาด เปิดขึ้นมาตีห้าของเมืองไทยนะคะ ทุกคน ดอลลาร์นะคะ หรือว่า ดี เอ็กซ์ วาย ไปทำ high ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหกแปดสาม ทำ low ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสามสามห้า นะคะ ราคาปัจจุบัน เก้าสิบเจ็ดจุด สามเจ็ดแปด ส่วนนะคะทองคำของเราเนาะ ทองคำของเราไปดูกราฟกันนะคะโอ้ ดี เอ็กซ์ วาย นะคะ น้องขึ้นไม่ได้เนาะโดนทุบลงมานะคะ โดนทุบลงมา อ่าเนาะ ส่วนทองคำของเรานะคะ ไปทำ high ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบหกจุดหกสาม ทำ low ที่ สามพันหกร้อยยี่สิบหกจุดสามเก้า ราคาปัจจุบัน สามพันหกร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์เก้า นะคะ โอ้ เมื่อเช้าร่วงแรงนะคะ ขาย buy ทันแกรนนี่ยินดีด้วย ส่วนนะคะที่ทวีปยุโรปเป็นช่วงที่เรากำลังนอนหลับฝันดีเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ ส่วน NASDAQ นะคะ ไปดูเดี๋ยวเราค่อยดูกราฟนะ NASDAQ นะคะ ขึ้นไปทำ high เดิมของวันศุกร์ที่แล้วนะคะ all time high ทำ high ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปด ราคาปัจจุบัน สองหมื่น เอ้ย ราคา low นะคะ สองหมื่นสี่พันห้าสิบเจ็ดจุดเก้า ราคาปัจจุบัน สองหมื่นสี่พันเก้าสิบแปด แวบลงมาแล้วนะคะ อ่า ไปดูกราฟกันนะคะอ๋อ กราฟกันนะคะ กราฟหุ้นเนาะ มาทำ all time high เมื่อเช้าก็ไป อ่า นะคะ ไป all time high อีกรอบหนึ่งเนาะ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เพื่อนๆทุกคนเนาะ กราฟนะคะ วิ่งอยู่ในกรอบนี้นะคะ ทุกคนในกรอบนี้นะคะ อ่า ไม่ยอมลง น้องขึ้นมาไม่ยอมลงนะคะ ส่วน ยู เอส สามสิบ ทำ high ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำ low ที่ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสาม ราคาปัจจุบัน สี่หมื่นห้าพัน นะคะ เก้าร้อย เออ โอ้ ยู เอส สามสิบ โอ้ นะคะ หลังจากวันศุกร์เนาะ ขึ้นไปทำ high ไว้นะคะ ใครเข้าเทรดตาม การพยากรณ์ของแม่มดเนาะ เออ ก็ได้กำไรฉ่ำๆนะคะ น้องร่วงลงมานะคะ ส่วน เอส พี ห้าร้อย นะคะ ทำ high ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ทำ low ที่ หกพันห้าร้อยแปดสิบจุดหก ราคาปัจจุบัน หกพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่ง นะคะ ทุกคนกราฟเป็นอย่างนี้นะคะ อู้ กราฟเดียวนะคะ อยู่ในกรอบเช่นกันนะคะ ไม่ยอมหลุดหลังที่กระโดดกระชากขึ้นมาอย่างแรงนะคะ กระชากขึ้นมาตั้งแต่วันที่สี่เนาะ อ่า นะคะ ส่วนนะคะ Euro ยู เอส ดี นะคะ คู่หุ้นเราก็เตรียมนะคะ เตรียมเวลากราฟขึ้นไปเราเล่นแผนหน้า sell นะคะ จะ buy ก็ได้แต่ต้องระวังนะคะ buy สั้นๆเนาะ เนื่องจากกราฟมาทำ all time high เวลาเขาร่วงลง ร่วงลงก็จะลงแรงเช่นกันนะคะ หุ้นเนาะ เนื่องจากมีแรงซื้อแรงขายที่เยอะมากมายนะคะ อืม ไปดู Euro ยู เอส ดี นะคะ นี้ Forex แล้วนะ Forex นะคะ อู้ Euro ยู เอส ดี นะคะ ทำ high ที่ หนึ่งจุดหนึ่ เจ็ดหกศูนย์ห้า ทำโลที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเก้า ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้าสองสาม นะคะ เออ ไปดูซิเอ่ยนะคะ โอ้ นอกเนื่องจากนะคะ ดอลลาร์ร่วงเนาะ เขาจึงนะคะ ร่วงลงมาเช่นกันเนาะ คู่นี้นะคะ เราสามารถที่จะ sell ได้นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวครูแอนนี่ก็จะไป sell ไว้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวจะลืมนะคะ เดี๋ยวจะลืม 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 เดี๋ยวจะลืมนะน้องทองคำของเรากำลังร่วงลงมานะคะ ร่วงไปเยอะๆเลยลูก ร่วงไปเยอะๆเลยนะคะ กำลังร่วงลงมาเนาะ หลังจากขึ้นไปแตะนะคะ อ่า ไปแตะเนาะ ไปแตะนะคะ ไปแตะนะทองคำนะคะ U U นะคะ U U นะคะ U U นะคะ U E U นะคะ แล้วก็ sell ส่วน จี บี พี ยู เอส ดี ว้านะคะ ขึ้นมาทำ high แล้วนะคะ high ที่ หนึ่งจุดสามหกหนึ่งหนึ่ง เนาะ ทำ low ที่ หนึ่งจุดสามห้าสามเจ็ดเก้า นะคะ ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดสามหกศูนย์หนึ่ง อ่า นะคะ จี ยู เรานะคะ ไปดูกราฟซิว่าเราจะ buy หรือเราจะ sell นะคะ จี ยู เนาะ จี ยู เราก็สามารถที่จะ sell ไปได้นะคะ all time high เนาะ ส่วนนะคะ อ่า ออยโร ออยโรออสเตรเลียเนาะ ทำ high ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหกห้าหกสอง นะคะ ทำ low ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเก้าเก้าศูนย์ อ่า ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดเจ็ดหกห้าสาม นะคะ ทุกคน ห้าสาม เกือบจะถึงราคา high เนาะ ไปดูซิว่าเป็นยังไงเอ่ยกราฟของเขานะคะ อ้าวเนาะ เนื่องจากกราฟนะคะ ลงมาอย่างแรงนานหลายวันเนาะ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเออ buy ได้นะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ Buy ได้เนาะ อ่าแล้วก็กราฟนะคะก็มีรูปแบบทำ pattern นะคะ W เช่นกันอ่า ส่วนนะคะ อี เจ นะคะ อี เจ ของเราเนาะ อี เจ ของเราทำ high ที่ หนึ่งจุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสามหนึ่งเจ็ด ทำ low ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แปดจุดแปดหกแปด ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะราคาปัจจุบัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งแปดหก นะคะ เออ อี เจ เนาะ อี เจ อี เจ นะคะ อี เจ เราก็สามารถ sell ไว้ได้นะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ sell ไว้ได้เนาะ ส่วนนะคะ จี เจ เนาะทำ high เนาะดูกราฟก่อนนะคะ กราฟของ อ่า เอช หนึ่ง นะคะ ลักษณะของเขาเนาะ จี เจ นะคะ น่าจะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วน จี เจ นะคะทำ high ที่ สองร้อยจุดสี่เก้าห้า นะคะ ทำ low ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดแปดเจ็ด เนาะ ราคาปัจจุบัน สองร้อยจุดสี่ห้าศูนย์ นะคะ จี เจ ก็สามารถที่จะ sell ได้นะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ อ่า จี เจ นะคะ ส่วน ยู เจ นะคะ ยู เจ อู้นะคะ อ่าทำ high ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสามหก ทำ low ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองสองศูนย์ เนาะ ราคาปัจจุบันนะคะ ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สี่สิบเจ็ดจุดสามสอง นะคะ เนื่องจากดอลลาร์ร่วงนะคะ อ่า ดูลักษณะเนาะ sideway อยู่ในกรอบนะคะ ตาม time frame เอช หนึ่ง เนาะ เราก็สามารถรอนะคะ รอกราฟนะคะทำ พี เอ มา แล้วก็สามารถที่จะ buy ได้นะคะ M เอ็ม สิบห้า นะคะ ที่ เอ็ม สิบห้า เราก็สามารถที่จะ buy ได้นะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะเนาะ ยู เจ นะคะ ยู เจ buy ส่วนนะคะ อ่า ยู แคท นะคะ ยู แคท ยู แคท นะคะทำ high ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งจุดสามแปดสี่สามสอง ทำ low ที่ หนึ่งจุดสามแปดหนึ่งเก้าศูนย์ ราคาปัจจุบันที่ หนึ่งจุดสามแปดสองสองศูนย์ ไปดูสิครับกราฟ ยู แคท นะคะ อู้ เอ็ม สิบห้า ร่วงลงมานะคะ ดูจากเนาะ โอ้ ตั้งแต่วันพฤหัสนะคะ อืม ที่ ซี พี ไอ เนาะ น้องก็โดนเทลงมาอย่างแรงนะคะ ยู แคท เราสามารถที่จะ buy ได้นะคะทุกคนค่ะ แต่รอจังหวะ buy นะคะ ส่วนครัวนี่ก็คงจะ buy แล้วนะคะ อ่า ยู แคท นะคะ ยู แคท อ่า โอเคนะคะ U cat เนาะ ต่อไป U ฟรังนะคะโอ้ทำทำ high ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์สาม ทำ low ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสี่สามห้า ราคาปัจจุบัน ศูนย์จุดเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหนึ่ง นะคะ หลังจากน้องร่วงลงมานะคะ U ฟรังเนาะเออหลังจากขึ้นไปทำ high ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์หก นะคะ ลักษณะอยู่ในกรอบนะคะ น่าจะ sideway เช่นกันนะคะ อ่า เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะคะ นิวซีแลนด์เนาะ อ่าทำ high ศูนย์จุดห้าเก้าหกสามเก้า ทำ low ศูนย์จุดห้าเก้าสามเจ็ดห้า ราคาปัจจุบัน ศูนย์จุดห้าเก้าห้าสองแปดศูนย์ อ่า นะคะ อืม U นะคะ U เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี หลังจากขึ้นไปทำ all time high เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังที่จะร่วงลงมานะคะ เราก็สามารถที่จะ อ่า นะคะ สามารถที่จะ เออ นิวซีแลนด์เนาะ นิวซีแลนด์ ยู เอส ดี สามารถที่จะ sell ได้นะคะทุกคน ส่วนเนาะ เอ ยู ดี นะคะ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ก็เช่นกันนะคะ น้องขึ้นมาทำ high แล้วเนาะ ก็สามารถที่จะ sell ได้เช่นกันนะคะ เอ ยู ดี เอ ยู ดี นะคะ ยู เอส ดี เนาะ เนื่องจากดอลลาร์ร่วงนะคะ เขาจึงเนาะ เออ ขึ้นไปทำ high ลักษณะ all time high นะคะ all time high อ่า นะคะ ส่วนนะคะ คู่น้ำมันเนาะ ทรงทรงตัวนะคะ ทำ high ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปดสอง ทำ low ที่ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เก้า ราคาปัจจุบัน หกสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะคะ ส่วนอีกตัวเท็กซัสนะคะ ก็คือ หกสิบสามจุดสี่ศูนย์ศูนย์ ทำ low ที่ หกสิบสองจุดหกแปดเจ็ด นะคะ ราคาปัจจุบัน หกสิบสองจุดเก้าสี่ นะคะ จุดเก้าสี่ศูนย์ เนาะ ส่วนนะคะ บิตคอยน์นะ อู้ บิตคอยน์ขึ้นไปทำ high ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสามจุดหกสาม ทำ low ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสี่จุดสองเก้า นะคะ รอจังหวะ sell นะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ อืม รอจังหวะน้องขึ้นไป sell นะคะ ใครที่ sell ตามแผนวันศุกร์ก็ได้กำไรมาเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ โอเค โอเค โอเคนะคะ โอเค โอเค อ่า นะคะ ลงมา สามสิบห้า ลูกน้องทองคำไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟทองคำกันวันนี้นะคะ เราจะ buy หรือจะ sell นะคะ เราไปดูที่ time frame นะคะ M time frame week นะคะทุกคน week เนาะ อ่า week เปิด week ขึ้นมานะคะ ด้วย อ่า แท่งเทียน bearish เนาะ สีแดงนะคะ แต่ก็คือเนาะ เป็นสีแดงสั้นๆนะคะทุกคนค่ะ อ่า สีแดงสั้นๆบอกว่ามีแรง sell เข้ามานิดๆนะคะ <laughs> ไอ้แล้วก็แท่งเทียนก่อน อ่า แท่งเทียนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เป็นแท่ง bullish แต่มาถอดไส้ไว้เนาะ ส่วน day นะคะ day เนาะ day นะคะ แท่งเทียนลักษณะเนาะ เออ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ เปิด day ด้วยแท่งนะคะ แท่งเทียนสีแดง หรือว่าแท่ง bearish นั่นเอง บ่งบอกว่านะคะ มีแรงขายเข้ามาเนาะ แต่ลักษณะแท่งเทียนนะคะ เป็นลักษณะเรียกว่าโดจินะคะ เกิดความเรียกว่าไม่แน่นอนไม่มั่นใจนะคะ ตลาดยังไม่มั่นใจในการที่จะซื้อหรือจะขายนะคะ ทรงๆเป็นลักษณะไซด์เวย์นะคะ ส่วนแท่งเทียน เอช สี่ นะคะ เอช สี่ เช่นกันนะคะ เป็นแท่ง bearish เนาะ เออ bearish ถอดไส้นะคะทุกคนค่ะ อืม ส่วนนะคะ ไปติดแนวต้านที่ สี่สิบหก เนาะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังขึ้นไปทำ อ่า ที่ ห้าสิบสาม เนาะ ส่วนนะคะ แนวรับนะคะที่ สามสิบสาม วันนี้ลักษณะ sideway เอช หนึ่ง เช่นกันนะคะ เอช หนึ่ง นะคะ หลังจาก ตอนนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแท่งละอีก สี่ นาทีนะคะ แต่ขณะนี้เนาะเป็นลักษณะแท่ง bearish นะคะ อ่าส่วนนะคะ เอ็ม สามสิบ เนาะ เอ็ม สามสิบ นะคะ แดงปื๊ดเลยนะคะ ใกล้จะปิดแท่งแล้วเช่นกันนะคะ เอ็ม สามสิบ เนาะ อ่า แมค ดี นะคะ ได้ อ่า ทะลุทะลวงนะคะ ลงมาอยู่ใต้เส้นศูนย์บ่งบอกว่ากราฟมีแรง sell เนาะ เอ็ม สิบห้า นะคะ เอ็ม สิบห้า เนาะ อ่า เอ็ม สิบห้า นะคะ ขึ้นขึ้นลงลง อ่า เนาะ หลังจากไปทำ high และทำ low ก็นะคะ sideway อยู่ที่ราคา สามพันหกร้อยสามสิบสาม นะคะ กับ สามพันหกร้อยสี่สิบหก นะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เนาะ อ่า ตลาดเปิดที่ ปึ๊บ สามพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ หลังจากตลาดเปิดก็ร่วงลงมานะคะ มาทำโลที่ สามพันหกร้อยยี่สิบหก หลังจากนั้นก็นะคะมีการแรงซื้อกลับมานะคะ ยาวขึ้นมาทำไฮที่ สามพันหกร้อยสี่สิบหก แล้วก็นะคะวิ่งขึ้นวิ่งลง ไซด์เวย์อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้เราจะ sell หรือเราจะ buy นะคะ หลังจากเนาะหนึ่งเราเปิดกราฟขึ้นมา เราดูแท่งเทียนเราเห็นเทรนแล้วนะคะ เทรนของวันนี้นะคะ เทรนใหญ่เนาะ เทรนใหญ่เป็น uptrend นะคะ แต่แทนเทรนเล็กวันนี้นะคะ เป็นลักษณะ sideway หลังจากเราดูกราฟดูเทคนิคต่างๆนะคะอ่าเส้น อี เอ็ม เอ นะคะ อี เอ็ม เอ เส้นสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะ สีชมพูนะคะ ก็มีลักษณะเนาะเกี่ยวพันกันไปแบบนี้ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เพื่อนๆ เส้น อี เอ็ม เอ นะคะ เราต้องไปดูอะไรเอ่ยนะคะ เราอยากเป็นเทรดเดอร์ที่ดีต้องไปดูตารางข่าววันนี้ในตลาด Forex Factory นะคะ เศรษฐกิจวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ เราดูเฉพาะ ยู เอส ดี เนาะช่วงบ่ายนะคะ มี Empire Statement Manufacturing นะคะอู้นะคะ จาก previous สิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ ลดลงมา สี่จุดสาม ก็จะถ้าออกตามนี้ก็จะกดนะคะ เงินดอลลาร์ให้ร่วงได้เนาะ ส่วนพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้มี Core Retail Sale นะคะมีตัวเลขที่ดีขึ้น Retail Sale นะคะตัวเลขคาดการน้อยลงก็อาจจะเป็นผลไม่ดีนะคะต่อดอลลาร์เนาะ แต่เราต้องไปดูนะคะว่าตัวเลขจริงเป็นอย่างไร ส่วนวันพุธนะคะ ทั่วเทรดเดอร์ทั่วโลกหรือตลาดเศรษฐกิจทั่วโลกกำลังจับตานะคะ Federal Fund Rate นะคะ หรือการประกาศผลดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ ก็คือเนาะเฟดนะคะ จากคาดการณ์เนาะครั้งที่แล้ว สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะครั้งที่แล้วนะคะคงดอก ส่วนครั้งนี้คาดว่าจะลดดอกนะคะ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าออกตามนี้ก็จะเป็นแรงสนับสนุนให้ทองคำดีดขึ้นนะคะหลังจากนั้นก็มี เอฟ โอ เอ็ม ซี Economic Projection นะคะเออ เอฟ โอ เอ็ม ซี Statement แล้วก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ Press Conference วันพุธ ส่วนวันศุกร์นะคะ มีตัวเดียว โอ้ มีนะคะ มีตัวนี้นะคะ มีการขอสวัสดิการคนว่างงานเนาะ ตัวเลข previous นะคะ สองพันหก ร้อย สองร้อยหกสิบสาม เค คาดการลดลง สองร้อยสี่สิบห้า เค ก็ออกตามนี้ก็จะเป็นผลลบต่อทองคำนะคะ เป็นผลผลบวกต่อดอลลาร์นะคะ Prilly Fetch Manufacturing Factoring Index เช่นกันนะคะ ตัวเลขครั้งก่อนลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวเลขของครั้งนี้นะคะ ขึ้นมา หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผลบวกนะคะ ต่อค่าเงินของดอลลาร์นั่นเองเนาะนะคะ ทริมเนาะก็เป็นประมาณนี้นะคะข่าวเนาะตารางข่าวเศรษฐกิจของเราเนาะการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีเราก็ต้องดูนะคะ ดูข่าวเนาะตารางเศรษฐกิจอ่านะคะอ่าแล้วก็มีข่าวเข้ามานะคะ ลูบิโอมิชนาเตนยาฮูนะคะมีการพบปะพูดคุยกันนะคะระหว่างอิสราเอลเนาะแล้วก็มีข่าวนะคะอ่า History making win and his heartfelt thank you highlight from the Emmys นะคะมีข่าวดาลงดาราอ่ะนะคะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเราค่ะเพื่อนๆค่ะเออนะคะโอเคนะคะเรากลับไปดูนะคะกลับไปดูอ่ากราฟของเรากันนะคะว่าวันนี้เราเป็น day trade นะคะเราจะเทรดอย่างไรเนาะเนื่องจากกราฟนะคะมีลักษณะ sideway หนึ่งก็คือเออไม่เทรดเลยนะคะไม่เทรดเลยนะคะทุกคนไม่เทรดก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เทรดเราก็เก็บเงินไว้นะคะไปเทรดวันพุธเนาะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่จะเทรดนะคะเราก็เทรดลักษณะกราฟ sideway นะคะไป buy ที่แนวรับเนาะที่ สามพันหกร้อย นะคะ สามพันหกร้อยสามสิบห้า เนาะลงไป สามพันหกร้อยสามสิบห้า นะคะถึง สามพันหกร้อยยี่สิบห้า ราคา buy ราคาแนวรับที่น้องไปทำนะคะ low แล้วก็ sell นะคะที่แนวต้านเนาะ สามพันหกร้อยสี่สิบห้า นะคะแนวถ้านะคะไม่ผ่านแนวนี้น้องก็จะ sideway อยู่ตรงนี้นะคะถ้าดีดไปได้ก็จะแนวต้านต่อไปก็คือ สามพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ สามพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สามพันหกร้อยห้าสิบห้า นะคะอันนี้คือราคา sell เนาะถ้าน้องนะคะเบรกขึ้นไปได้ที่ สามพันหกร้อยหกสิบ อ่านะคะเราเราก็เรียกว่ากราฟนะคะมีการ break out เนาะเราก็อาจจะ buy ตามขึ้นไปแต่ตอนนี้เราเป็น day trade นะคะเวลานี้เนาะนะคะเทรด แบบ sideway นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะการพยากรณ์วิเคราะห์กราฟนะคะต่างๆในตลาด Forex ก็จบลงเพียงแค่นี้ครูแอนนี่ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุขความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเนาะ แล้วก็เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพกันทุกคนเข้าเทรดที่ไรก็ฟ้ากันรัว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 นะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะแล้วก็ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะอยากเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาการเป็นเทรดเดอร์นะคะ แบบที่ถูกต้องเนาะก็สามารถทักครูแอนนี่แม่มดTrader มาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางนะคะที่ท่านดูเลยนะคะหรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย